เปิดเกมไม่ทันไรทางทีมงานแจกของยับ แจกที่สุ่มตัวละคร ยี่สิบ roll และแจกตู้ rate up อีก ยี่สิบ roll วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของเลือกตัวละครอะไรดีสำหรับตัวละคร ห้า ดาว วันนี้เรามีคำแนะนำให้กับผู้เล่นใหม่ทุกท่านได้รับฟังกัน ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครอยากเติมเกม Wuthering Waves เรามีโปรโมชั่นให้เพื่อนๆเลือกตามนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าถูกกว่าการเติมเองแน่นอนไปดูกันเลย เตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stera Go Plus กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Wuthering Waves กับผม NutserX นะครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของเปิดไม่เท่าไหร่ทีมงานแจกของยับนะครับ นั่นก็คือในส่วนของลูกแก้วนั่นเองนะ วันนี้ทางทีมงานนะครับได้มีการแจกลูกแก้วสีทองนะครับ หรือว่าลูกแก้ว rate up นะทั้งหมด ยี่สิบ อันเลยนะครับ ผมขอกดเคลมก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของคอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของตู้ตัวละคร ห้า ดาวเราจะเลือกอะไรดีสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกท่าน อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมมีตู้ทั้งหมดตอนนี้นะครับแค่ สี่ ตู้เท่านั้น ตู้บนสุดหายไปแล้วนะครับเพราะว่าเราได้ทำการเปิดตัวละคร calcharo ไปแล้ว ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำการเลือกตัวละครเบื้องต้นนะครับสำหรับในส่วนของเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทำการเปิดตัวละคร ห้า ดาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วได้ตัวใดตัวหนึ่งไปแล้วนะครับสามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้เนาะว่าเพื่อนๆอยากจะได้ตัวอะไรนะฮะหรือเพื่อนๆได้ตัวอะไรมาบ้างแล้วนะครับถ้าถ้าผลปรากฏว่าเพื่อนๆนะครับทำการเปิดได้ในส่วนของ verina มาแล้ว ก็คือเพื่อนๆจะมีในส่วนของตัวละคร support แล้ว หนึ่ง ตัว หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกลับมาที่ตู้เลือกตัวละคร ห้า ดาวอีกครั้งหนึ่งจะสามารถเลือกตัวละครทั้งหมดได้ ห้า ตัว เพื่อนๆก็สามารถที่จะหาตำแหน่งตัวละครที่เพื่อนๆยังไม่ได้นั่นเองนะครับก็คือ หนึ่ง เลยนะครับ sub ดี พี เอส นะครับแล้วก็ สอง เลยนั่นก็คือในส่วนของ ดี พี เอส หลักนั่นเองเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเล่นทีมแบบไหนหรือว่าทีมอะไรนั่นเองนะครับหรือว่าในส่วนของตู้ลดราคา offer ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตู้แรกสำหรับการสมัคร ไอ ดี เริ่มต้นนะครับจะมีตู้ offer ลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งนะครับการันตี ห้าสิบ roll ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับทำการเปิดตัวละครตัวใดตัวหนึ่งได้แล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกตัวละครตัวนั้นซ้ำได้อีกหนึ่งตู้สำหรับตู้ rate เลือกตัวละคร ห้า ดาวใช่ไหมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆอยากจะเลือกตัวซ้ำหรืออยากจะเลือกตำแหน่งที่ขาดไป ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับหาตัวละคร sup ให้ได้ก่อนสักหนึ่งตัว หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการหา damage หลักก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้ตัวละครซ้ำเนี่ยถามว่าดีไหม ในส่วนของการอัพดาวเนี่ยแต่ละตัวนะครับบางตัวก็จะเก่งสำหรับดาวแรกนะครับบางตัวก็อาจจะเก่งสำหรับดาวที่สองก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญ หากเพื่อนๆนะครับมีตัวละคร sup แต่ไม่มี ดี พี เอส หลักเนี่ยผมก็มองว่าในอนาคตอาจจะทำทีมได้ค่อนข้างยาก อย่างเช่นตัวละครหลักของเรานะครับเป็น เอ็ม ซี ใช่ไหมจะสามารถเล่นในช่วงแรกได้นะครับแล้วก็ถึงในช่วงกลาง แต่ในช่วง late แล้วเนี่ยผมไม่ทราบว่าจะเล่นอยู่จะเล่นถึงไหมนะครับจะเก่งหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆทำการหาตัวละครที่เป็น ดี พี เอส และก็ Support ภายในทีมก่อน หลังจากนั้นนะครับค่อยมานั่งคิดว่าถ้าเกิดเล่นจี้เหยียนก็เปิด ถ้าเกิดไม่อยากเล่นจี้เหยียนก็ไปรอตู้หน้าสำหรับในส่วนของตู้หยินหลินนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ ไอ ดี ของผมแล้วนะครับก็มีในส่วนของตัวละครคาชาโลและก็ในส่วนของตัวละคร verina นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจะเป็น เอ็ม ซี นั่นเองนะครับเป็นตัวละครหลักซึ่งเอา damage มาเสริมให้กับในส่วนของคาชาโลนั่นเองนะครับก็หลักๆแล้วมีทั้ง sup มีทั้ง damage แล้วก็มีตัวรี damage อีกตัวหนึ่งนะครับเราจะรอในส่วนของตู้ถัดไปนั่นเองนั่นก็คือหยินหลินนั่นเองนะครับก็น่าจะมาภายในเดือนหน้านี้นั่นเองนะครับสำหรับตู้ต่อไปนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีมาแนะนำอย่างนี้นั่นเองนะครับก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆได้ ดี พี เอส แล้วก็หา Support ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ Support ก็หา ดี พี เอส ซึ่งตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยมีความสามารถที่ค่อนข้างจะดีมากๆสำหรับ ห้า ดาวเบื้องต้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Support ก็คือโนหนึ่งอยู่แล้วนะครับสำหรับ verina ด้วยเงื่อนไข skill ของเขานะครับที่ไม่มีอะไรมากนะครับกด double click สองครั้งสามครั้งก็สามารถทำให้ตัวละครหรือว่าทีมของเราเนี่ยครับเพิ่มเลือดได้แล้วนะครับแตกต่างกับตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งมีข้อจำกัดของ skill ค่อนข้างเยอะในการเพิ่มเลือดหรือ heal เลือดให้กับเพื่อนๆภายในทีมนั่นเองนะครับแล้วก็ ดี พี เอส หลักในเกมนะครับผมแนะนำนะเป็นคาชาโลแต่อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับแต่เป็นตัวละครที่มีอนาคตค่อนข้างไกลเพราะว่าตู้ต่อไปจะมีตัว Support Damage มาให้เขาโชว์ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็เก่งมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับรวมไปถึงอังกอร์นะครับเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกน่ารักที่สุดในเกมแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น main ดี พี เอส ธาตุไฟนะครับแล้วก็อนาคตอาจจะเก่งขึ้นกว่านี้นะครับเพราะว่าเขาอยู่ใน tier list เดียวกับในส่วนของคาชาโลนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของสาย ดี พี เอส นะครับก็เป็นตัวละครที่น่ารักแล้วก็เล่นง่ายกว่าคาชาโลมากๆนะครับใครที่รอทีมไฟนะครับก็สามารถที่จะเอาตัวนี้มาปั้นก่อนได้ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำว่าสำหรับตัวละครตัวไหนนะครับควรจะเปิดเพิ่มไหมหรือการที่เราได้ในส่วนของของแจก ยี่สิบ roll เนี่ยเราจะเลือกตัวอะไรนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ในส่วนของลูกแก้ว roll เนี่ยนะครับยี่สิบ อันเนี่ยก็สามารถที่จะมาเปิดในส่วนของจี้เหยียนได้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่นมันนะครับหรือว่าอยากจะสะสม แต่สำหรับผมเองแล้วนะครับผมชอบไหมผมชอบจี้เหยียนมากๆ ทั้งรูปแบบ skill ทั้งรูปแบบตัวแอนิเมชัน character เองผมชอบมากๆนะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่าผมยังไม่อยากจะเปิดนะครับ เพราะว่าจี้เหยียนไม่มีตัว support ที่ค่อนข้างจะทำให้เขา damage สูงขึ้นกว่านี้ได้นะครับ นอกจาก Calcharo นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆ แล้วก็ชอบในส่วนของสาย Electro นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวรอหยินหลินนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ชอบมากๆ เพราะว่าน้องเป็นตัวผู้หญิงนั่นเองนะครับ แล้วก็สวยมากๆด้วย ยังไงก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับในส่วนของการแนะนำเบื้องต้นเนาะ ก็วันนี้เขามาแจกอีกแล้วนะครับสำหรับค่าย Kuro Game นั่นเองนะครับ ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับมารับของรางวัลกันด้วยนะ ตอนนี้เขาแจกทั้งหมดนะครับ ยี่สิบ โลสำหรับตู้ raid แล้วก็อีก ยี่สิบ โลสำหรับในส่วนของการปิดปรับปรุงนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมารับ แล้วก็เป็นผลดีสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรีไอดีนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผม NutserX ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิด map ก่อนละกันนะครับ ตอนนี้กำลังเปิด map ให้ทั่วก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บเวลที่หลังนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเกม Wuthering Waves นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับ คนดูค่อนข้างน้อยเนาะ โอเคนะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดี สวีดัตไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกัน และก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ